โดนัทมนัสนันท์แชร์เคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ถึงกับบอกเป็นตัวเองมากไปก็ไม่ดี โดนัทมนัสนันท์นักแสดงสาวมากความสามารถที่ใช้ชีวิตคู่กับสามีหนุ่มตามจำนงอาสามา4 ปีแล้ว ถึงแม้ชีวิตคู่ของทั้งคู่จะดูเรียบง่าย ไม่หวือหวาแต่ความหวานก็ไม่เคยลดลงเลยล่าสุดโดนัทได้เผยเคล็ดลับการมัดใจสามีฉบับผู้หญิงตัวเล็กบอบบางที่ทำให้แฟนๆต่างพากันฮือฮาและแอบจดจำไปปรับใช้กับชีวิตคู่ของตัวเอง เคล็ดลับชีวิตคู่ของโดนัท โดนัทได้เผยเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ผ่านอินสตาแกรมโดยเธอได้บอกว่า วันนี้ไปทำงานนักข่าวสัมภาษณ์ว่าชีวิตคู่เป็นยังไงบ้าง ตอบไปว่าเป็นตัวเองมากไปมันก็ไม่ดีมันก็ต้องทำการแสดงใส่สามีบ้างอาคาที AIM ชายอยู่บ้านเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบาง โดยในคลิปโดนัทได้เปิดขวดน้ำดื่มเองด้วยความเคยชินแต่พอนึกขึ้นได้เธอก็รีบปิดฝาทันที และยื่นไปให้สามีที่นั่งอยู่ข้างๆช่วยเปิดให้ซึ่งท่าทางของเธอเรียกเสียงหัวเราะและความเอ็นดูจากแฟนๆได้อย่างสนั่นเลยทีเดียว มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่โดนัทได้โพสต์คลิปนี้ลงอินสตาแกรมแฟนๆก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่ต่างเห็นด้วยกับโดนัทและมองว่าการเป็นตัวเองมากไปในชีวิตคู่อาจทำให้ความสัมพันธ์จืดชืด การทำตัวเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบางแม้จะดูเป็นการแสดงแต่ก็เป็นการสร้างความโรแมนติก และความน่ารักให้กับชีวิตคู่ บางคนยังได้แสดงความคิดเห็นว่าการแสดงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะชีวิตคู่คือการแสดง การแสดงออกถึงความรักความห่วงใยและความเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ สรุป การแชร์เคล็ดลับชีวิตคู่ของโดนัททำให้เห็นว่าแม้ในชีวิตคู่เราอาจต้องปรับตัวและแสดงออกถึงความรักความเอาใจใส่ ในรูปแบบต่างๆเพื่อเติมเต็มความสัมพันธ์และสร้างความสุขให้กับทั้งสองฝ่าย